สวัสดีค่ะ ลมแรง ลมแรงมาก พายุเข้า ฝนกำลังย้อยนะคะ ตอนนี้กำลังไปทำงาน สภาพคือยังบ่ชินกับการตื่นแต่เช้า โอ้ย บอกเลย <sighs> รถเมล์ รถเมล์ เห็นบ่ รถเมล์ โอ้ ฝนเริ่มย้อยมาแล้ว ให้ฮอดหม่องเฮ็ดงานก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย คนอื่นเขากำลังนอนแบบสบายสบาย เจ้าของตื่นแต่เช้าไปทำงานนะคะ <laughs> ฝนเริ่มย้อยลงมา เริ่มหนักแล้วนะคะ ฝนเริ่มตกเริ่มหนักแล้ว เดี๋ยวจะได้แล่นแล้ว เพราะว่าลมแรงเห็นบ่ โอ้ แบบ ใครจ้อยๆ นี่ปลิวเลย โอ้ย ต้องฟ้าวแล่นก่อนเด้อพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้ว ฟ้าวย่างก่อน เว้าเสียงดังบ่ได้ เขาบ่ทันตื่นกัน โอ้ย ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ก็เลยจะต้องรีบๆ เดี๋ยวแล่นก่อนเด้อ พ้อกันใหม่